กินข้าวได้แล้วอีดอก
มาใกล้ๆก่อนมีอะไรจะ
ทำไมหุ่นมึงเสียจังวะ
มีอะไรจะบอกผอมไหม
กูไม่บอกกับมึงผอม
แล้วจะกินข้าวเย็นอีกเหรอ
หิวหิวดิอุ้ย
จริงเหรอ
ทำไมตัวมึงผอมจังล่ะ
เอามานี่ก่อน
อีนาจะไปกินอะไรดีมึง
พี่ก้างจะกินอะไรอ่ะ
กินอะไรก็ได้ที่ไม่อ้วน
อีเดอกอะไรก็ได้ที่ไม่อ้วนก็คือไม่แดกค่ะอยู่บ้านนอนค่ะกับรถเอาไง
ไอ้อีดอกกินอะไรล่ะกูกลัวอ้วนอ่ะแล้วมันกินอะไรล่ะที่มึงถึงไม่อ้วนล่ะ
หนูกินทุกอย่างค่ะมื้อเย็นก็กินมื้อกลางคืนก็กินมื้อเช้าก็กิน
จริงเหรอแล้วทำไมมึงถึงไม่อ้วนล่ะสงสัยจัง
อ่ะ แดกนี่ไปก่อนเม็ดหนึ่ง
คืออะไร
ยาบ้า
กินแล้วกูจะติดไหม
อีดอกกินไปก่อนเม็ดหนึ่ง
จริงเหรอไม่
เม็ดเดียวพอนะ
มีน้ำป่ะเออมีว่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เออกินเม็ดหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวรู้กันอืม
มึงไม่หลอกกูนะอีนัทมันคืออะไรบอกมาสิ
แดกไปหุบปาก
อาหารผิวเปล่า
หุบปากแดกไป
มันคืออะไร
ลองกินค่ะเราจะกินอาหารจีนที่เรียกว่ามันมันเยิ้มเยิ้มแต่เราก็ไม่กลัว อ่ะอ่ะเอาหูฉลามน้ำแดงค่ะ โอ้นะคะ
นะมึงสั่งเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวอ้วน
นี่เรากินหน่อยกันแล้วอันนี้ เบาๆ
ก็มึงมึงกินอะไรแล้วไม่ผอมล่ะ
อ่าเดี๋ยวรอดูปะแค่นี้ค่ะ แล้วดูมีอะไรกัน
Friend somewhere along in the bitterness, and I would have stayed up with you.
เป็นไรไม่อร่อยหรอทำหน้าบึ้งจ้ะ
อร่อย อิ่มจังเลย
โอ้ยอร่อยมากเลิศเลยนะหมดละนี่เป็นอาหารคลีนนะก็คือคลีนจนไม่เหลืออะไรเลย
อันนี้คือครีมเหรอคะ
แล้วทำหน้าหน่อยทำไม
กลัวอ้วน
ไม่ต้องกลัวพี่ก้างจริงๆน้องมีอะไรมาให้
ไหนอะ
ของหวานค่ะ
อะอีดอกอะไรคืองงจัง
สั่งของหวานเพิ่มเพราะเรามีนี่อาหารเสริมลดน้ำหนัก Hiso แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าเลิศเลอดูอาหารที่เรากินวันนี้ Hiso มากหูฉลามนะฮะน้ำปลาอะไรแบบว่าโยงซีอิ๊วว่าไปได้เลยก็ต้องเหมาะกับตัวนี้อาหารเสริม Hiso นะคะเพียงแค่กินเนี่ยวันละเม็ด ก่อนอาหารสิบห้านาทีแค่นั้นเอง เลิศเลอนี่ไง เบาๆพี่ก้าไม่ต้องกลัวนี่ไงนางกินไปแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดหายยังเออ
หายหายของหวานของหวาน
คือตัวเนี้ย ทำหน้าที่นะ block burn นะคะคือกินเข้าไปเนี่ยก่อนเนี่ยก็คือบล็อกไขมันอยู่แล้วไอ้อะไรที่แดกเข้าไปเนี่ยก็คือ burn ต่อหลังจากนี้เนาะแล้วถึงหลายคนที่บอกว่าวิกินยาคุมอ้วนแล้วแบบกลัวตัวดำนะคล้ำอย่างเงี้ยไม่ต้องเพราะตัว Hiso เนี้ยมีส่วนประกอบของทั้งแอลกลูตาไทโอนบำรุงให้ขาวใสก็เรียกว่าขาวผ่องขาวผอมขาวผอมจริงๆอ่ะค่ะนี่เลย ปิดท้ายคลิปนี้เบาๆตอกย้ำว่ามันไม่อ้วนจริงๆคือกินไปเลยกินก่อนอาหารเนี่ยสิบห้านาทีแค่นี้แหละวันละเม็ด เอาไหมสู้ไหม เออก็ได้ไปไป อ่ะกิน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 ปลาตัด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  มาปลา